สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ วันนี้พอกัน รอบเช้าเนาะ เป็นบรรยากาศแปลกๆครับอยู่ในร้านกาแฟครับร้านกาแฟเอื้องเหนือเนาะยืมสถานที่ วันนี้จะพามาเฮ็ด กาแฟผสมเหล้าครับ เนาะสำหรับคนแห้งวันนี้เมื่อคืนหนักไปจังหน่อยครับ ปกตินี่ผมมากินกาแฟเนาะแต่ว่ากาแฟมันซอยบ่ได้100%ก็เลยเอามาผสม นี่ผมมีสูตรพิเศษผมเฮ็ดไว้เอามาเบิ่งไกลๆครับ อันนี้เป็น เหล้าดองแอปเปิล อันนี้เป็น เหล้าดองบ๊วยเหล้าบ๊วยอันนี้เหล้าแอปเปิลเนาะเป็นวอดก้า ผสมบ๊วยกับดองบ๊วยกับ วอดก้าดอง แอปเปิลครับแอปเปิลเป็นแอปเปิลเขียวครับแต่ว่าสองอันนี้ยังบ่ได้ครบตามอายุปกติเพิ่นดองไว้ปีหนึ่งเนาะ เป็นเหล้าดองของญี่ปุ่น แต่วันนี้ผมเอามาใส่แทนครับ ก็จะมาผสม ส่วนกับกาแฟ โดยชื่อเพิ่นว่าอีหยังเกาะเป็นสูตรของประเทศสเปนครับ เนาะ Jupito on the rock อย่างที่บอกก็คือ on the rock อะครับก็คือ กินเป็นช็อตเป็นช็อต เสียงรถรบกวนจังหน่อย ข้าก็จะมาเบิง สูตร วิธีผสม หรือบอกว่าไอ้ดองนี่มันจะ ปกติวอดก้าจะบ่มีรสชาตินะครับแต่ว่าอันนี้ เพิ่นจะผมจะดองผสม น้ำหวานน้ำตาลครับมันก็จะหวานแน่นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะบ่ใส่น้ำเชื่อมครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ เกือบครึ่งแก้ว ผมก็จะเฮ็ดสองสูตรคือ สูตรหนึ่งเป็นเหล้าของบ๊วย สูตรหนึ่งเป็นของแอปเปิล ว่าเป็นยาดองผมได้พี่น้อง คือผสมกันเนาะ เดี๋ยวเติมก่อน ครับ ปั่น กาแฟก่อนเนาะ ต่อไปครับ ค่อยๆเติมครับ ค่อยๆเติม ค่อยๆเติมพอยังเพราะว่าถ้าเติมแห้งมันจะบ่เป็นสั่น ตัวมือข้างๆครับมันจึงจะได้เห็นสั่น อันนี้เป็นสั่นอยู่เนาะครับต่อไปตีฟองที่ ถ้าเป็นไปได้ให้ตีฟองห่อนนะครับแต่ว่าอันนี้เราใส่เย็นไว้แล้วก็บ่เป็นหยังเราก็ใส่เย็นก็ได้ ขั้นสุดท้ายครับ ขั้นสุดท้ายเนาะ
นี่ข้าแก้วก่อน ครับแก้ว
เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ที่จริง ถ้าผู้ใดมีผงโกโก้ก็เอามาโรยอีกก็ได้นะครับ เราก็จะ โว้ ปากกามือใหม่
โกโก้เน้นๆ
โรยผงโกโก้เพื่อความ
สวยงาม
สวยงามและหอมนิดนึง
นี่
ต่อไปเราก็จะมา พิสูจน์ทดลองกัน รสชาติกัน อันนี้เป็นน่าจะเป็นบ๊วยครับบ๊วยจะออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงสำหรับ คนที่แห้งนี่น่าจะดี ออนเราก็คือเอาทั้งช็อตทั้งแก้วครับรวดเดียว บอกเลยว่าถ้าแห้งนี่ สวง อีกส่วนนึงครับเป็นอันนี้เป็นแอปเปิลนะครับอันนี้จะออกหวาน บ่เปรี้ยวครับ
นี่ไง
หวานหอม
ไข่
นี่เนาะ
ไข่ ไข่ แก้มันใช่
สดชื่น โอเคครับ วันนี้สูตรสำหรับคนแห้งเนาะแก้แห้ง สูตรนี้ก็ ชื่อเต็มๆก็คือ Jupiter on the Rock เนาะก็คือเรากาแฟครับเราผสมกาแฟเนาะ ถ้าผู้ใดอยากชิมรสชาติมาชิมเลยครับอยู่ร้านกาแฟเอื้องเหนือเนาะนอกจากสูตรนี้แล้ว กาแฟ สดทั่วไปเนาะครับรสชาติดีว่าจะเป็นคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ลาเต้ มอคค่าเนี่ยแล้วก็มีน้ำหวานต่างๆครับ สามารถสั่งได้ ส่งภายในบริเวณพื้นที่ อ่างศิลาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไปให้ข้างหน้าเนาะถ้าผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหรือ เฟซบุ๊กก็มีครับเฟซบุ๊กของเจ้าของร้านเพิ่นเนาะของแม่ค้าเพิ่นเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ มื้อนี้ก็ฝากไปแค่นี้ครับ ผู้ใดถึงใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยครับขอบคุณครับ